เก่งมาก ปั่นไปเลย ปั่นไปเลย เก่งมากค่ะ <laughs> มองทางสิ <laughs> ขยับขา ขยับขา โอ้ย
แม่เอายางแม่มาไหม
ตัวจักรยาน
เปื้อนอยู่นะ
อ้าวลุงซื้ออะไรมาให้กิน ซื้อส้มเหรอ ล้างมือก่อน ลูซี่ล้างมือก่อนลูก มาแม่ล้างมือให้แล้ว ส้มอร่อยไหม
ร้อย
กัดทั้งสองอัน
มือเลยเหรอ สองมือเลยเหรอ โอ้ย อืม อืม
อร่อยเนาะ แกะหมดยัง โอเค เลย แกะเอง
ผมหลุดไปแหบนะ
แวะซื้อต้นไอ้นี่มานะคะ ต้นโป๊ยเซียนนะ 2ต้นค่ะ แล้วก็มะยมเอามาปลูก ข้างบ้านนั่นเองนะ ขับรถไปแป๊บเดียวไม่ถึง5นาทีอ่ะเขาขายต้นไม้อยู่นะ เนี่ยเดี๋ยวเอามาปลูกที่ท่อสเปรย์นะคะ เป็นถุงนะ
โอ้หนาวเช้าเลย
พาลูซี่ไปขุดตะไคร้นะคะ กับขาวิ่งนำหน้าไปแล้ว ระวังรถลูกระวังรถ โอ้ยแดดส่อง แดดก็แรงแรง
อ้าวอย่าวิ่ง
นี่ขนาด10 โมงเองนะเนี่ย แรงเป็นบ่าย3 โมงเลย ดูลูซี่โอ้โห
มานี่
ดินมันแข็งมากค่ะ รถก็ต้องมารดน้ำมันก่อนนะ ขุดยากยาก โอ้แต่มันต้นใหญ่มากเลย ให้พ่อรดน้ำให้อยู่นะ เนี่ยค่ะ กล้วยสุก เด็ดกล้วยสุกกัน นี่ ก็ไม่รู้สิกินกล้วยน้ำว้าด้วย <laughs> หวีใหญ่ นี่แม่กำลังขุดนะ กอใหญ่มาก รดน้ำต้นไม้เลย รดสักนิดสักหน่อย ลูซี่ระวังล้มนะลูกนะ
โอ้มันจะตกหงายท้องว่ะ
ระวังล้มนะคะ โอ้ยกล้วย กล้วยกล้วยกล้วย ซี่ระวังลูกเดี๋ยวล้มนะ
บัวบัตโน
<laughs> พลาตาโนใช่ใช่ถูกต้องอย่าจับยางมันนะ
บัตโน
อย่าจับยางมันนะ
บัตโน เรียก
เดี๋ยวให้ยายเอาให้เดี๋ยวให้ยายหยิบให้นะคะ นู่นดูยายตัดกล้วยตัดกล้วยแล้ว กล้วย ร้อนไหมคะ โยนต้องเป็น ลวดลายด้วยเนาะ อ้ำที่อ้ำที่อร่อยไหม
งั้นมันโยนไม่ออก เอาไหม
อ้ำสิคะอร่อยไหม อร่อยกล้วยน้ำว้าเป็นครั้งแรกที่ลูซี่ได้กินกล้วยน้ำว้าเนี่ยเคยกินแต่กล้วยหอม
โอ้
อร่อยไหมอร่อยกว่ากล้วยหอมเนาะ ไปเราได้ของครบละกลับบ้าน
เนี่ยว่าจะอ่านแท้งกันเนี่ยแท้งแบบนี้เนี่ย
อืม
นี่ซื้อแบบนี้
นี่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 
นี่อย่างอื่นมัน
ไปแล้วแม่ไปแล้ว
รั่วไม่มีรั่ว
ไปแล้วไปแล้ว ได้ครบละ
ป้าถือผ้าไว้
แถมได้ของแถมไปด้วย อันนี้เป็นรถมอเตอร์ไซค์ของน้องฝ้ายเขานะคะ ล้างทำความสะอาดนะ เอามาไว้ใช้ที่นี่ค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ ว่ามันจะขึ้นเยอะขนาดไหนนะโรยไปเลย พริกทอดสเปนของแท้ค่ะ โรยกัน
ไปใหญ่เลย
พอแล้วลูกพอแล้ว แม่ไม่เอาแล้ว มะเขือเทศเอามะเขือเทศแม่ไปไหนหมด เอาแล้วจะคนไปไหน
จะไปไหน
จะเอาไปไหน สิปลา ได้นัว
เอามาให้แม่ซื้อลูก
โอ้ย เอามาแม่จะต้องใช้มะละกอ กินถั่วเหรอ
อีตัว
ถั่ว พูดสิถั่ว
ฮะ ถั่วไปแล้วเหรอ
โอเคแล้ว
ไปดูอ่ะ
ถั่วเดี๋ยวโรย อร่อยไหมล่ะไข่อ่ะฮะ ว้าว
อีโม
ลิมอนมุยเบียนเก่งมาก อ่ะนี่ของหนูนะ ลองนี่เก็บนี่ก่อน
ตั้ง
หืม โต๊ะนั่งมาไม่อยู่ไหนอ่ะ โต๊ะนั่งมาไม่อยู่ข้างใน เอามะนาวไปกินได้ไงอ่ะ ขอชิมฝีมือตัวเองหน่อยสิเป็นยังไงวะ
ตับตับตับ ตับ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 
อืม
ตับตับตับ
อืม อืม แม่กินเผ็ดลูก ตำอร่อยกว่าน้ำปลาร้ามันอร่อยกว่าเนี่ย อืม แม่ไม่ทิ้งใคร แม่ มากินให้หมดเลยนะ อืม โอ้ยมะนาว
ต
อืม
ต
พอแล้วพอแล้วลูกพอแล้ว
ตตต Yeah.
โอ้ โน่อันนี้ของหนูกินก่อน
No,
อืม
Mommy,
อืม
it's well butter.
อืม
It's up.
อืม อืม
Up, up.
แม่กินข้าวก่อน
Up,
อืมแม่กินข้าว
Go.
อืม แม่กินข้าว แม่กินข้าว
Go. Mom.
อืม
Little
อืม แก้มเต็มค่ะ ล้างมือล้างมือ